ลายเซ็นบอกได้ว่าคุณถนัดแนวไหน ระหว่างนักแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หรือว่าเป็นนักวางแผน ก่อนเริ่มรายการของเราในวันนี้นะครับ ขอส่งกำลังใจไปยังพี่น้องผู้ประสบภัยอุทกภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในภาคส่วนใดก็ตาม โดยเฉพาะที่หาดใหญ่นะครับ ขอให้วิกฤตนี้ผ่านพ้นโดยเร็วนะครับ เป็นกำลังใจให้ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะครับ นักล่าลายเซ็นวันนี้ว่าด้วยเรื่องของความถนัดในการรับมือกับปัญหาใน2แนวทางครับ ซึ่งเป็นความเก่งกาจเหมือนเหรียญคนละด้านกันเลยนะครับ ระหว่างการวางแผนล่วงหน้ากับการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ระหว่าง planner กับ improviser นั่นเองครับ ซึ่งจะว่าไปแล้วทั้งสองเรื่องนั้นมีดีคนละอย่างนะครับ นักวางแผนนั้นมีความสามารถในเรื่องของการที่จะสังเกตการอย่างรอบคอบ คิดเป็นขั้นตอนมีระบบมีระเบียบกับนักแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่เราเรียกว่าเป็นผู้ที่เก่งเรื่องของการด้นที่เรียกว่า improviser นะครับ คนเหล่านี้อาจจะไม่ชำนาญเรื่องของการวางแผนระยะยาวนัก แต่มีความเครียดน้อยกว่า เพราะว่าเขาคิดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นไม่ต้องเตรียมเยอะ ใช้วิธีการที่ไปสังเกตการตรงนั้น แล้วก็แก้ปัญหาตรงนั้นได้เลยครับ ความเครียดก็น้อยกว่า แต่ว่าจะว่าไปแล้วทั้งสองด้านนี้ก็มีความเหมาะกับสถานการณ์ที่ต่างกันออกไปนะครับ ก่อนจะไปเรื่องอื่นต่อนะครับ ภารกิจแรกของนักล่าลายเซ็นวันนี้ครับ หยิบกระดาษมาสักแผ่นหนึ่งนะครับ แล้วท่านลองเซ็นดูว่าลายเซ็นท่านมีลักษณะอย่างไรนะครับ เซ็นได้เลยนะครับ และสักครู่เราจะมาคุยกันต่อว่าลักษณะไหนสะท้อนอะไรบ้างครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ หลังจากเซ็นแล้วสังเกตดูนะครับ ข้อแรกครับ ถ้าใครก็ตามที่เซ็นแล้วมีลักษณะของการวาดเส้นโค้งมนอย่างงดงามนะครับ มีความราบรื่นไม่ค่อยมีเส้นหยักแหลมนักแล้วก็ ส่วนใหญ่มักจะเป็นนักวางแผนที่ดีครับ มีระบบระเบียบมักจะเซ็นตัวอักษรครบราบรื่น เพราะกำหนดระยะเวลาช่องว่างไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าใครก็ตามที่เซ็นแล้วอาจจะมีการขาดตอนบ้างหยุดบ้างนะครับ หรือมีเส้นแหลมหยักบ้าง คุณอาจจะเป็นนักแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับ เพราะว่าไม่ต้องวางแผนนานก็ได้ เจอแล้วไปหักเอาลบเอาไปยืดหดเอาก็ได้นะครับ ประมาณนี้นั่นคือเรื่องของ น้ำหนักลายเส้นและก็รูปแบบของลายเส้นนะครับ ส่วนข้อ 2 คือลักษณะพิเศษครับ คนที่วางแผนเก่ง มักจะมีลักษณะของการที่ใช้ช่องว่างระยะ แล้วก็มีเส้นใต้ลายเซ็นบ้างในบางครั้ง แต่สำคัญมากคือว่าช่องไฟเขาจะสวยนะครับ ส่วนคนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนั้น มักจะมีเครื่องหมายพิเศษที่เรียกว่าแทรมโพลินหรือไม้กระดกนะครับ มักจะมาตรงที่ประมาณท้ายรอเรือกับการันเนี่ยครับจะมีลักษณะหยักแหลมขึ้นนะครับ กระดกขึ้นแบบนี้เลย ก็แสดงว่า เปลี่ยนแปลงความคิดได้อย่างรวดเร็วตามสถานการณ์นะครับ นี่แหละครับเรื่องของลายเซ็นครับ ถ้าถามว่าอะไรดีกว่าระหว่างการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากับการวางแผนแล้วก็มันดีคนละเรื่องครับ และเนี่ยคนคนหนึ่งควรจะมีความสามารถนี้ทั้งสองด้านอย่างไฮบริดเลยทีเดียวแหละเพราะว่า เวลาที่เจอปัญหาที่เรามีการเตรียมตัวล่วงหน้าได้นะครับเวลาเกิดความรุนแรงมันก็จะสามารถบรรเทาไปได้เยอะเลยนะครับดังนั้นตัวหนึ่งซึ่งเป็นปัจจัยที่สามารถจะพิจารณาได้ก็คือว่า เรื่องของระดับความรุนแรงของปัญหาครับถ้ามีความเสี่ยงสูงมากความเสียหายมันมากที่เขาเรียกเป็นการวิเคราะห์สถานการณ์ที่แย่สุดแล้วเนี่ยเป็นประการไหนที่เรียกว่าเป็นดู worst case scenario ว่าอะไรที่มันแย่สุดแล้วก็ควรเน้นเรื่องการวางแผนครับเพราะว่าจะได้มีทางเลือกในการรับมือหลายๆทางล่วงหน้าไว้ได้ก่อน ส่วนถ้าความเสี่ยงน้อยลงหรือว่ามีปัญหาซึ่งสามารถแก้ไขได้ไม่แตกต่างกันมากนักระหว่างแต่ละทางเลือกนี่แหละก็ เลือกใช้ทักษะของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าครับทางที่ดีคือเก่งทั้งสองแบบนะครับเหมาะที่สุดเลย อีกสักครู่คุยกันต่อในเรื่องการพยากรณ์ไพ่ทาโร่ประจำสำหรับเดือนธันวาคมนี้นะครับสำหรับทุกวันเกิดครับเดี๋ยวพบกันครับ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ครับ ยินดีด้วยนะครับ The Sun เป็นไพ่ที่สำคัญมากเป็นไพ่ใหญ่นะครับหมายถึงเรื่องของ ความโด่งดังเกียรติยศชื่อเสียงความสำเร็จนะครับ ดีมากครับสำหรับเดือนธันวาคมนี้ครับ The Sun ครับ ท่านที่เกิดวันจันทร์ครับ King of Swords นะครับ ช่วงเดือนธันวาคมนี้จะมีเรื่องราวของการใช้อำนาจนะครับเรื่องราวของการตัดสินใจ และการใช้อำนาจหน้าที่ครับต้องระมัดระวังอย่าให้อารมณ์มาเหนือเหตุผลนะครับแล้วก็เราจะมีโอกาสโดนท้าทายบ้างเหมือนกันอย่าลืมนะครับว่าสติสำคัญมากครับแล้วเราก็จะมีชัยอย่างสุขุมรอบคอบด้วยครับเรื่องราวของการใช้อำนาจ อย่างถูกต้องเป็นธรรมครับและมีโอกาสที่จะโดนท้าทายครับท่านที่เกิดวันจันทร์ครับ ท่านที่เกิดวันอังคารครับ Ace of Cups ครับเป็นไพ่ที่ดีเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ หมายถึงจะมีการเริ่มความสัมพันธ์ที่ดีถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของความรักก็เหมือนกับพบคนถูกใจนะครับเริ่มปิ๊งปิ๊งกันอยู่อีกฝ่ายอาจจะยังไม่รู้แต่ว่าเรารู้สึกว่าคนเนี้ยใช่ ถ้าเป็นเรื่องงานการก็หมายถึงว่าสัมพันธภาพเป็นเรื่องของงานการดีครับ ถ้าจะเป็นเรื่องของการดีลธุรกิจก็แสดงว่าเริ่มจากความสัมพันธ์ที่ดีก่อน อาจจะมาถึงเรื่องของจิตใจเรื่องของความถูกชะตากันมากกว่าเรื่องของทรัพย์สินเงินทองทันทีนะครับยังอาจจะไม่ใช่เรื่องของกำไรที่เห็นร่วมกันแต่เป็นเรื่องของการที่ ลงรอยกันประมาณนี้ครับนี่คือท่านที่เกิดวันอังคารนะครับ ท่านที่เกิดวันพุธครับ The Strength ครับ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาหมายถึงเรื่องของการใช้พลังและปัญญาด้วยนะครับนอกจากเรื่องกำลังกายแล้วเป็นเรื่องสติปัญญาครับจะมีเรื่องของการที่มีโอกาสได้โชว์ได้แสดงความสามารถพิเศษที่เรามีอยู่ความสามารถซึ่งเราเหนือคนอื่นเขานะครับแล้วก็เป็นการชนะด้วยการใช้ปัญญามากกว่าการหักหานเอาด้วยอารมณ์นะครับสติสำคัญมากครับแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธธันวาคมครับ พฤหัสบดีบ้างครับ7ถ้วยนะครับ Seven of Cups เป็นเรื่องของความหวังเป็นเรื่องของความฝันซึ่งมีโอกาสเป็นจริงมากนะครับ เป็นเรื่องที่แปลกมากคือโชคดีจะเข้ามาพร้อมๆกันจากหลายๆทาง ในเรื่องที่ว่ามานี้ไม่มีโชคร้ายเข้ามาครับ มีแต่โชคดีแต่บังเอิญเข้ามาพร้อมกันหลายๆเรื่องนะครับ อาจต้องตัดสินใจเลือกให้ดีว่าเราจะเลือกอะไรที่มีประโยชน์สูงสุดและเหมาะที่สุดในเวลานั้น เพราะว่าเขาขว้างเข้ามาพร้อมๆกัน โชคดีเข้ามาพร้อมๆกันนะครับ แต่ว่าเรารับพร้อมกันทั้งหมดไม่ได้ครับ ดังนั้นเล็งให้ดีนะครับว่าอันไหนเหมาะที่สุดครับ เป็นจังหวะดีของท่านครับ วันศุกร์ครับ 7 เหรียญหมายถึงเรื่องราวของการประสบความสำเร็จจากการวางแผนนะครับ ไม่ใช่เรื่องฟลุก แต่เป็นเพราะการวางแผนที่ดี แล้วสำเร็จตามขั้นตอนที่ว่ามาครับ เป็นจังหวะที่ดีของการที่จะรับผลพวงจากการลงทุนนั้นไว้ เป็นเรื่องที่ดีครับ เพราะเกิดจากฝีไม้ลายมือจริงๆนะครับสำหรับเดือนธันวาคมนี้ครับ ท่านที่เกิดวันศุกร์ครับ แล้วก็มาถึงท่านที่เกิดวันเสาร์บ้างนะครับ 8 ถ้วยครับ ถ้าเป็นจังหวะอย่างนี้แปลว่าอาจจะมีเรื่องราวของความเบื่อหน่ายอะไรบางอย่างในโลกียสุขนะครับ แหมใช้คำหรูซะด้วย หมายถึงอาจจะเบื่อชีวิตประจำวันที่เป็นเรื่องทางโลกครับ เรื่องของความสัมพันธ์กับผู้คน อาจจะอยากปลีกตัวไปวิเวกอะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็จะพบกับความสุขสงบนะครับ แต่สิ่งสำคัญมากๆคืออย่าเพิ่งรีบเบื่อจนกระทั่งไม่เปิดใจรับอะไรใหม่เลยนะครับ พอผ่านช่วงเวลาที่อารมณ์เราคุกรุ่นหรืออารมณ์ที่เราเริ่มเบื่อหน่ายไปแล้วเนี่ยสักพักจะพบว่าสิ่งที่ดีกว่าก็จะเข้ามาครับ ช่วงนี้เบื่อไปก่อน แต่อย่าเพิ่งสิ้นศรัทธาในความดี อย่าเพิ่งสิ้นศรัทธาในความรักนะครับ เป็นแค่บางช่วงของชีวิตครับ ที่จริงแล้วอาจจะเป็นเรื่องที่เราคิดไปเองก็เป็นได้นะครับ ว่าสถานการณ์เป็นอย่างนั้น ที่จริงแล้วอาจจะเป็นเรื่องบางสิ่งที่เราปรุงขึ้นมาเองครับ แล้วเอาเข้าจริงแล้วไม่ได้ร้ายอย่างนั้นละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านไปด้วยดี และเราพบสิ่งที่ดีกว่าเข้ามาอย่างแน่นอนครับ ถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ได้กรุณาติดตามรับชมรายการนี้มาโดยตลอดนะครับ และหลายท่านได้กรุณาแชร์ให้ด้วย พบกันใหม่ในตอนต่อไปของนักล่าลายเซ็นนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ